สวัสดีครับ พบกับผม Arider วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถพลังงานไฟฟ้าจากแดนมังกรอีกเช่นเคย ซึ่งรถคันนี้มาในนามชื่อว่า Sitech ในรุ่น GEV หนึ่ง ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ และรถคันนี้สามารถขับได้ไกลถึง สามร้อยห้า กิโลเมตร เพียงแค่คุณชาร์จหนึ่งครั้งเท่านั้น ราคาเสนอขายณประเทศจีนขนาดนี้อยู่ประมาณ หกแสน กว่าบาท ซึ่งจะรับประกันนานถึง สาม ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ตัวรถคันนี้เป็นรถ hatchback ที่มาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ตัวรถนั้นมี ห้า ประตู สี่ ที่นั่ง ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และมันสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยห้า กิโลเมตร เพียงแค่ชาร์จ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ระยะในการชาร์จนั้นอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมง กว่าๆ และใช้แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งรถคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภายในนั้นออกแบบด้วยความเรียบง่าย แสดงให้ถึงความสดใส ไม่ว่าจะเป็นโทนสีขาว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ให้คุณเพลิดเพลินในการปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆ ในขณะการขับขี่ จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคอนโซลกลาง ให้คุณปรับเปลี่ยนเมนูไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือบลูทูธก็สะดวกสบายเพราะมีขนาดใหญ่ ม่านวัดเป็นแบบดิจิตอลที่แสดงถึงสถานะในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์ สถานะการใช้งานของแบตเตอรี่ ก็ถือได้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาได้แบบครบคันและภายในนั้นสุดหรูน่าใช้งานมากเลยทีเดียวนะครับ กับรถพลังงานไฟฟ้าจากค่าย Sitech ในรุ่น GEV หนึ่ง นะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถในปี สองพันยี่สิบ นี้ เราได้เห็นข่าวสารมาสักพักหนึ่งจึงได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้านเทคโนโลยีใหม่ๆจากประเทศจีนอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่ารับข่าวสารในด้านความบันเทิงนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้ผม Arider ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ